ทุกวินาทีมีค่า มั่นใจทุกการช่วยชีวิตด้วยเครื่องกระตุกหัวใจ AED มาตรฐานอเมริกา รับประกันสินค้านาน 5 ปี รู้ไหมว่า หากหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน โอกาสรอดจะลดลง 10% ทุกๆ 1 นาที AED คือเครื่องกระตุกหัวใจที่เร็วที่สุดในโลก ภายใน 8 วินาที เพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้สูงสุดมากถึง 70% ที่ได้รับความช่วยเหลือจาก AED ให้ AED เป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิต อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องเสี่ยง ติดตั้งเครื่องกระตุกหัวใจ AED มาตรฐานอเมริกาตอนนี้รับประกันสินค้า 5 ปี พร้อมแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้น เพื่อให้ทุกคนสามารถช่วยชีวิตได้ทันท่วงที ปลอดภัยหายห่วง ต้องร้านไทยจราจร